พี่น้องนนตอนนี้ใกล้เพิ่งกำลังเห็ดคนเห็คนชิลักคนสิลักไก่นี่ตอนนี้เพิ่งน,น,นี่เพิ่นหนาวเลยเพิ่งสั้นคนนี่ด,ดูดูเพิ่งดูเพิ่งหันหันเบื้องหัวแล้วนี่ งามบ่พี่น้องไก่ตัวนี้งามบ่พี่น้องตอนนี้ไก่เพิ่นกำลังเฮ็ดคนคนี่คนสิลักคนสิลักไก่นี่ตอนนี้เพินเ่นน,กกนี่เพิ่นหนาวเลยเพิ่นสั้นคนนี่ดูดูเพิ่นดูเพิ่นหันหันบนหัวแล้วนี่ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງໄຂໂຕນງາບ